อย่ามือเดียวไม่เอา ไป ใส่ดิใส่ไว้ยัดไว้นี่ข้างๆบ๊ายบายบ๊ายบายคุณยายบ๊ายบาย
มาดาม อย่าเพิ่งนี้
<laughs> เอาใส่เร็วๆอันนี้ใส่ถุงเท้าเลยลูก
ตอนเลิกเรียนเล่น บอกยายออเดอร์พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เขาหยุดค่ะมาวันพฤหัสค่ะ
บอกยายออโต้
อ่ะ นี่ถุงเท้า ถุงเท้า
ไปซื้อขนมตรงนั้นอ่ะ
ถุงเท้า
ตรงนั้นไม่มีอยู่
เร็วๆแม่จะไปเปลี่ยนแก๊ส
แม่เรามารับหน่อย
ไป ไป บ๊ายบาย สุริไป ไหนตังล่ะ ไหนตังตังอยู่ไหน
แม่กระเป๋าแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ สุริ สุริ ไม่ฟัง แม่ให้ตังแล้วแล้วสุริไม่มีเหลือก็ไม่เอาไว้วันหลังต้องมีเหลือเข้าใจหรือยัง เขาให้เท่าไหร่วันนี้20เราไปทำอะไร เอาไปทำอะไร ขนมอะไร
ได้แค่สองอันเอง
เอ๊ะว่าแล้ว
สามอันเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เพื่อนได้แค่สาม
เอาถือเองกระเป๋าตัวเอง
เพื่อนได้สามอันน่ะนะแต่ว่ามี20อ่ะ
แล้วไปเลี้ยงเพื่อนอีก
แม่อยากกินอ่ะก็เพื่อนจะซื้ออ่ะ
ไว้วันหลัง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 วันนี้จะ เดี๋ยวโดนหนูถุงเท้าเหี้ยหมดแล้วเนาะ นู่น
ไม่ยังไงก็ไม่ซื้อ
ดีดี หนูรถ
ขนมอ่ะ
รถ
น้ำก็ไม่มีอ่ะ
มา
น้ำดิยังไม่มีเลยขนมก็ยังไม่ ได้ ก็ไม่มี
เตะเลย